โอเคครับผม สามชั่วโมงครึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเช็ค four step มาทดสอบฮะ four step แผงหลังครับ step แรกเช็คเฟสลำโพงนะฮะ อ่า แผงหลังชุดนี้นะครับ หุ้มหนังเป็นสีดำแดงครับ แผงหลังเป็น หกหกสี่สี่ นะครับ ทั้งหมด แปด ดอกนะฮะ แผงหลัง ช่างเช็คเฟสลำโพงนะฮะ โอเคนะ แผงหลังผ่านแล้วเช็คประตูหน้าขวานะครับ ประตูหน้าขวาครึ่งท่อนเล็ก หกหกสี่สี่ เช่นกันครับ ชุดนี้งบประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งแผงประตู ตู้ฟาดนะครับ รวมถึงแผงหลัง พี แอม เจ็ด แบนด์เครื่องเล่นเดิมนะครับ โอเคนะฮะ ทดสอบ sound light ฮะ ปิดเปิดไฟนะฮะ ไฟติดแบบนี้ฮะ ไฟในตู้เป็น อาร์ จี บี เปลี่ยนสีนะครับ ไฟแผงหลังและแผงประตูเป็น Ice Blue นะฮะ ทั้งชุดเลยนะครับ ต่อมาเราเช็ค sound นะฮะ sound wiring งานเข้าสายนะครับ แบบนี้ฮะ เข้าสายเก็บงานเรียบร้อย Power Amp ตัวที่หนึ่งนะครับ ขับแผงประตู ตัวที่สองขับแผงหลังนะครับ วาย เอส เค ตัวเก่งนะฮะ สำรองไฟเรียบร้อยฮะ งานเก็บสาย วาย เอส เค นะครับ ตัวใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ sub สิบ นิ้วนะฮะ โครงหล่อ สองก้อนนะฮะ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค ฮะ ต่อมาทดสอบ sound system แสงสีเสียงนะครับ เราจะได้ยินแผงประตูหน้านะครับ หกหก นะฮะ ทำงานอยู่นะฮะ ก็แสดงว่า power amp ตัวที่หนึ่ง ทำงานอยู่นะครับ เราจะได้ยินลำโพง หก นิ้ว สี่ นิ้วทำงานแผงหลังแสดงว่า power amp ตัวนี้นะฮะ ใช้งานได้นะครับ เอ สอง นะฮะ ไฟขึ้นก็แสดงว่าเรียบร้อยฮะ ใช้งานได้ เอ สาม เราจะได้เห็นว่า sub bass ทำงานอยู่นะฮะ แสดงว่า power amp เอ สาม ขับ sub ในระบบแสงสีเสียงนะครับ four step ครบถ้วน ครบถ้วนฮะ ส่วนงานเข้าฟิวนะฮะ เดี๋ยวเราจะพามาดูฮะ งานเข้าฟิว เข้าหนึ่งออกสามนะครับ จะติดสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการส่งงานอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะ คันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ชัยภูมิครับ ขอบคุณน้องๆมากๆ เดินทางไกลแต่ได้ของดีแน่นอนนะครับ โอเค มาส่งงานกันครับ